สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มากินขนมจีนตีนไก่ขนมจีนนะคะ สาวลาวไม่ไม่ไม่ได้ทำเนาะซื้อมานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมีไส้กรอกมาสามไม้นะคะ มากินแล้วก็มีผักนะคะ มีสะระแหน่ มีหอมป้อมแล้วก็ <laughs> แล้วก็มีหมากลิ้นไม้นะคะ สาวลาวหั่นมานะคะ ขนมจีนน้ำยานะคะ มาจ้ามาแซ่บกับสาวนะจ้า อืมอร่อย ขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยากะทิ ยัดใส่มือเด้อพี่น้องเด้อใส่มือนำใส่ซ้อนนำอืม คุณยายเขาทำขายเนาะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะเพื่อนๆบ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อยุ่งเวียกยุ่งงานตอนเนี้ย <laughs> สาวลาวหั่นมาเพกลางเนาะเอามาโชว์นะพี่น้องเอามาหลายก็กินบ่หมดผัก ขนมจีนเหนียวนุ่มนะคะ เหนียวมากนะคะ เส้นขนมจีน อยู่ข้างในก็เป็นผักอยู่แล้วเนาะ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสาวลาวเองก็ไปซ่าแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง ช่วงที่ปีใหม่งานหลาย อืม อืม คุณยายทำขายอร่อยมากค่ะ หอมผักชีสวยๆพี่น้องต้นใหญ่ๆ อยู่ในถ้วยกับผักบักหลาย เหลือแต่ถั่วงอกพี่น้อง <coughs> หมักลิ้นใหม่เป็นห้องเพกา หิวข้าวพี่น้อง <coughs> อืม <coughs> อย่างอำลำพี่น้อง <coughs> บ้านสาวลาวฮ้องหอมลาบเนาะ มาฮ้องหอมลาบอยู่เมืองไทยบ่ได้กินเนาะพี่น้องเพิ่นฮ้องสะระแหน่ อืมแซ่บแฮงมื้อเนี่ย อืม ไส้กรอก <coughs> ไส้กรอกอีสานสาวลาวเอามาแกล้ม อืม อร่อย จะออกเปรี้ยวๆหน่อย จิ้มเนี่ย จิ้มน้ำ น้ำขนมจีนเดือนนิดนึง เกลี้ยงอำลำพี่น้องขนมจีน คุณยายทำอร่อยนะ เอาอีกใหม่นึงนะพี่น้อง เราเราเอามากินแก้ม แก้มกับขนมจีน อืมแซ่บแท้แซ่บว่าคุณยายทำ อีกคำหนึ่ง เหลือมะพริกนะคะ แปนเออเติร์ดพี่น้อง <laughs> ผักของเฮาก็บ่หมดคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ สาวลาวเองก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่มารับชมสาวลาวนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันนะคะ สาวลาวอาจจะไปหาช้าหน่อยเนาะ บ๊ายบาย